สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นข้อคำถามที่มักจะเกิดขึ้นกับผมเนี่ยค่อนข้างบ่อย ในเรื่องของการปรึกษาสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็คือเพื่อนสมาชิกเนี่ยมักจะโทรศัพท์สอบถามผมเข้ามานะครับว่าจะเลือกปืนรุ่นอะไรดี จะเลือกปืนอะไรดีที่ดีที่สุด ระหว่างปืนลูกโม่ปืนแมกกาซีน ปืนสั้นปืนยาว จะเลือกปืนอะไรดี จะเป็นภาพรวมของคำถามที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้สอบถามผมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นประมาณสัก สองสาม ข้อนะครับที่ได้กล่าวไป ทีนี้ผมก็เลยว่าจะลองนำประเด็นนี้มาพูดในภาพรวม เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาในคล้ายๆกับเพื่อนสมาชิกที่ได้ถามผมมานะครับ ว่า หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะมีแนวทางในการตัดสินใจเนี่ยอย่างไร ปืนที่ผมนำออกมาทุกกระบอกนะครับตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วณที่นี้ผมเตรียมเอาไว้ทั้งหมด ห้า กระบอกนะครับ แต่ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยมีอยู่ สอง กระบอกก็คือ ปืน Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี ปลดแมกกาซีนเรียบร้อยนะครับ กระบอกแรก กระบอกที่สองก็คือตัวโค Mark โฟร์ ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับปลดแมกกาซีนเรียบร้อยดึงสไลด์ ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกที่สาม Rock Island หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ สอง นะครับ นิ้วอยู่นอกกรงไกปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกที่สามแยกไว้ก่อน กระบอกที่สี่นะครับ เป็นตัวลูกโม่ Taurus เก้าเก้าสอง นะครับ Tracker นิ้วอยู่นอกกรงไกเปิดโม่ กระบอกสุดท้ายนะครับ ที่เอาออกมาก็คือตัว Smith and Wesson สิบห้าขีดห้า Combat Masterpiece เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัยทุกกระบอกนะครับ ขั้นตอนของการเคลียร์ปืนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ละเลยไม่ได้ ทีนี้เข้าสู่ข้อประเด็นคำถามนะครับ เมื่อสักครู่นี้ถามว่าจะเลือกปืนอะไรดี ลูกโม่ แมกกาซีน ปืนสั้น ปืนยาว แนวทางในการตอบเนี่ยมันมีหลายมุมมอง มีหลายมิติมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบางคนเนี่ยยังไม่เคยมีปืนใดๆมาก่อนเลย ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ แล้วจำกัดด้วยงบประมาณ ผมก็จะแนะนำนะครับว่าให้ไปเลือกปืนยาว ปืนยาวอาจจะเป็นลูกซองก็ได้ หรืออาจจะเป็นลูกกดก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ในจุดตรงนั้น เพราะว่างบประมาณเนี่ยไม่แพง ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น บาท ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกกดหรือว่าลูกซอง อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่ง สำหรับคนที่ไม่เคยมีปืนมาก่อน แล้วจำกัดด้วยงบประมาณ ก็ไปเล่นที่ปืนยาวได้ สองนะครับ คนที่ไม่เคยมีปืนมาก่อน แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของงบประมาณ ก็อาจจะชอบนะครับที่ปืนสั้น ทีนี้ปัญหาก็คือปืนสั้นเนี่ยจะเลือกที่แมกกาซีน หรือจะมาเล่นที่ลูกโม่ นะครับแบบนี้ดี อันนี้คือข้อปัญหาของเขานะครับ หลักการก็คือให้เราดูที่เรื่องของความชอบความถนัด ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบหรือว่าถนัดเนี่ยแบบไหน บางคนเนี่ยชอบลูกโม่เป็นชีวิตจิตใจเลย ก็ไม่ต้องลังเลนะครับที่จะหาซื้อปืนลูกโม่เนี่ยเป็นปืนกระบอกแรก บางท่านเนี่ยชอบแมกกาซีน เพราะว่าดูแล้วมันเท่ดี จับถือแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าเออมันมันเท่ดีนะครับในเรื่องของกลไกนะครับบรรจุแมกกาซีน ดึงสไลด์ ยิง นะอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ชอบแม็กไปแม็กชอบโม่ไปโม่ ไม่มีข้อจำกัดแน่นอนตายตัว ต่อมานะครับ บางคนเนี่ยชอบแมกกาซีนนะครับ แต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมาเล่นที่โครงโพลิเมอร์หรือมาเล่นที่โครงเหล็กดี ในจุดนี้มีข้อแนะนำดังต่อไปนี้ ถ้าเลือกที่โครงโพลิเมอร์แบบนี้นะครับ จุดนี้ก็คือน้ำหนักค่อนข้างเบา นะส่วนโครงเหล็กเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างมาก สองนะครับก็คือการดูแลทำความสะอาดหรือว่าดูแลรักษาเนี่ยโครงโพลิเมอร์นะครับหยิบจับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของสนิม แต่โครงเหล็กเนี่ยหยิบจับแล้วอาจจะต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องของสนิมขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับเรื่องของความคงทน อันนี้เป็นข้อถกเถียงกันมากนะครับว่าโพลิเมอร์เนี่ยทนไหมถ้าเทียบนะครับเอาแบบที่ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเนี่ยแน่นอนนะครับว่าตัวโครงเหล็กเนี่ยย่อมดีกว่า ทนกว่าแข็งแรงกว่าแน่นอน นะอันเนี้ยไม่มีข้อแก้ตัวหรือว่าข้อเถียงใดๆนะครับแข็งแรงกว่าแน่นอนนะครับระหว่างสองตัวนี้ นะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็อุปนิสัยส่วนตัวนะครับว่าในเรื่องของการทำความสะอาดดูแลรักษาเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าติดนิสัยอาจจะขี้เกียจนิดนึงไม่ค่อยอยากจะเช็ดถูปืนเท่าไหร่เนี่ยก็มาที่โพลิเมอร์เนี่ยเหมาะนะครับถ้าไปจับเหล็กเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าแน่นอนนะครับอาจจะเกิดสนิมขึ้นได้ในระยะยาว นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบว่าชอบโครงไหนโพลิเมอร์หรือเหล็กนะหรืออาจจะเป็นอลลอยก็ได้นะครับตัวนี้ก็ไม่มีข้อจำกัดอะไรที่แน่นอนตายตัว นะบางคนก็บอกว่าถึงเขาจะชอบโครงโพลิเมอร์เนี่ยแต่เขาก็ไม่ละเลยนะครับในเรื่องของการดูแลทำความสะอาดหยิบจับก็หมั่นเช็ดหมั่นถูอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เมื่อเรารักปืนปืนก็จะรักเรา นะคำพูดเนี่ยผมว่าเชื่อถือได้คำถามต่อมานะครับถ้าจะเลือกลูกโม่ แล้วจะไปที่จุดสามแปดแบบนี้ หรือจะมาที่โม่จุดสองสองดี อ่า แบบนี้นะครับจะเลือกอะไรดี ผมก็จะแนะนำว่าถ้ายังไม่มีปืนขนาดจุดสามแปด ให้เลือกจุดสามแปดก่อนเพราะว่าในเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัวป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนี่ยอันนี้เชื่อถือได้มากกว่าจุดสองสอง นะครับแต่ถ้าเผื่อว่ามีปืนขนาดอื่นอยู่แล้วนะครับเช่นอาจจะมีปืนขนาดเก้ามมอยู่แล้วแล้วอยากได้ปืนนะครับเอาไว้ยิงเล่นก็มาเลือกที่จุดสองสองเนี่ยได้ นะตอบโจทย์นะครับแล้วก็เหมาะมากๆนะแบบนี้นะครับเพราะนั้นจะเลือกจุดสองสองหรือจุดสามแปดก็ดูที่ปัจจัยอื่นนะครับว่าเรามีปืนหลักหรือยังถ้ายังไม่มีเนี่ยก็แนะนำว่าไปจับปืนหลักก่อน ปืนหลักก็คือปืนอาจจะเป็นปืนจุดสามแปดปืนเก้ามมหรือว่าสิบเอ็ดมมนะครับได้ เราค่อยมาเลือกปืนขนาดจุดสองสอง นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความชอบถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยสนใจนะครับหรือว่าอยากจะได้ปืนจุดสองสองเอาไว้ใช้งานทั้งป้องกันตัวยิงเล่นตรงนี้ก็ไม่ห้ามนะครับใช้ได้ สามารถเลือกเป็นปืนกระบอกแรกก็ไม่ผิด นะครับก็ไม่ผิดและสุดท้ายนะครับจะเลือกปืนยี่ห้อไหนดีจะเลือกปืนแบรนด์ไหนดี อ่าเราดูซิ ยกตัวอย่างนะครับมีอยู่ห้ายี่ห้อที่อยู่บนโต๊ะ นะแบบนี้นะครับแล้วทุกยี่ห้อเนี่ยทำปืนแบบเดียวกันอาจจะเป็นปืนลูกโม่หรืออาจจะเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยเหมือนกันนะครับจะมาเลือกที่แบรนด์ไหนดียี่ห้อไหนดี ตรงนี้ขึ้นอยู่กับรสนิยมเลย ขึ้นอยู่กับความชอบและความพึงพอใจเป็นหลักในคำตอบของคำถามนี้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนตายตัวเพราะบางคนเนี่ยชอบ Smith and Wesson แบบไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับก็มาจับที่แบรนด์ Smith and Wesson บางคนเนี่ยชอบแบรนด์โคก็ไปจับที่โคบางคนชอบสไตล์นะครับ Sig Sauer ก็มาจับ Sig Sauer บางคนเนี่ยชอบนะครับในปืนฟิลิปปินส์เพราะว่าไม่ต้องห่วงหรือว่ากังวลอะไรมากในการใช้งานปืนก็มาจับที่แบรนด์ฟิลิปปินส์นะครับ Rock Island นะได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของแนวทางในการเลือกในการตัดสินใจก็ลองดูข้อมูลประกอบของแต่ละคนไปว่าเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหนก็เลือกไปแบบนั้นนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ ส่งกำลังใจให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจแล้วก็มีความลังเลที่อยากจะมีปืนไว้สักกระบอกหนึ่งเอาความชอบเนี่ยเป็นหลักนะครับส่วนปัจจัยอื่นเนี่ยเอาว่าเป็นปัจจัยรองนะวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ